ประเภทของนาฬิกาครับ Category of the Clock หนึ่ง Mechanical Watch ที่เรียกกันว่านาฬิกากลไกจักรกล คือนาฬิกาที่อาศัยการเคลื่อนไหวของฟันเฟืองต่างๆ ภายในชุดกลไกที่ได้รับแรงขับมาจากลานสปริง
ขณะนี้
มาทำให้นาฬิกาเดินได้
ท้องฟ้าจำลองกำลังจะเปิดการแสดง
นาฬิกาจักรกลได้รับการคิดค้นมานานหลายร้อยปีครับ
ในรอบเวลา สิบห้านาฬิกา
ซึ่งประมาณกันว่า มีการคิดประดิษฐ์ขึ้นในราวศตวรรษที่สิบหก
สำหรับท่านที่จะเข้าชมการแสดงท้องฟ้าจำลอง
ปัจจุบันแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ
ในรอบเวลา
หนึ่ง Manual Winding Watch
สิบห้านาฬิกา
ที่เรียกกันว่านาฬิกาไขลานหรือไขลานด้วยมือ
ขอเชิญเที่ยวท้องฟ้าจำลองในเวลานี้
ซึ่งเป็นนาฬิกาที่มีการใช้กันมาตั้งแต่เดิมโดยอาศัยการไขลานเพื่อให้ดึงสปริงลานดึงขึ้น
การแสดงของท้องฟ้าจำลองในวันนี้เสนอเรื่อง
และเมื่อสปริงลานตัวนี้คลายตัว
ด้านมืดของแสง
ก็เหมือน การก็เสมือน การถ่ายโอน
The Sky Show at
พลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อน ฟันเฟืองต่างๆของกลไกและทำให้นาฬิกา
three p m.
ทำงาน
Is about to start.
แบบที่สองครับ
Please bring your ticket
Automatic Winding Watch ที่ เรียกกันว่านาฬิกาออโตเมติก
and head to boarding hall right now.
หรือนาฬิกา ไขลานอัตโนมัติ
This way. The photo
คือนาฬิกาที่ไขลานและทำงานได้ด้วยตัว
is
เองนาฬิกาใน
that side of line.
กลุ่มนี้จะมีตัวโรเตอร์คอยเหวี่ยงขึ้นลานให้ในขณะที่เราสวมใส่นาฬิกาไว้บนข้อมือตลอด หรืออยู่ในเครื่องหมุนหรือตู้ไขลานนาฬิกา ซึ่งแรงเหวี่ยงจากข้อมือและตู้ไขลานจะช่วยให้โรเตอร์ทำงานตลอด และอีกแบบหนึ่งครับก็คือ Quartz Watch หรือ นาฬิกาควอตซ์นะครับผมที่เรียกกันว่านาฬิกาควอตซ์หรือนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์คือนาฬิกาที่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือถ่านช่วยในการทำงานนั่นเอง นาฬิกากลุ่มนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เป็นตัวหมุนเข็มนาฬิกาให้เดินบอกเวลา หรือแสดงเวลาผ่านระบบตัวเลขดิจิตอลบนหน้าปัดแบบ แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี ซึ่งจะใช้พลังงานไฟฟ้าบางส่วนส่งผ่านผลึกควอตซ์และรับสัญญาณของความถี่กลับออกมาให้ไมโครโปรเซสเซอร์ ประเมินผลออกมาเป็นเวลา และควบคุมการเดินของเข็มอีกทอดหนึ่งนาฬิกาควอตซ์มีความเที่ยงตรงสูงและราคาไม่แพงสะดวกต่อการใช้งาน นี่ครับ มีประเภทของนาฬิกาแล้วจะมีรูป โอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้แบบ แบบ มีคนดึงใช่ไหมแล้วบอกกิ๊กกอกกิ๊กกอก อ่า แล้วมีเขตเวลาของโลกด้วยนะครับอันนี้ใช่อยากรู้ว่า ห่างกันกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้มาดูทางนี้ได้เลย นะครับอยู่ในโซนของ การเวลา การเรียกอะไรบอกเวลาเนี่ยการเวลา การบอกเวลาการบอกเวลา นะครับผมจากทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศารอบโลกนั่นหมายความว่าแต่ละเส้นจะห่างจากเส้นที่อยู่ติดกันสิบห้าองศาสามร้อยหกสิบหารยี่สิบสี่เท่ากับสิบห้าโดยเริ่มนับจากเส้นแรกจากเส้นเวลามาตรฐานกรีนิชประเทศอังกฤษแต่ละเส้นจากทั้งหมดยี่สิบสี่เส้น จะเป็นการแสดงความแตกต่างของเวลาหนึ่งชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะอยู่โซนไหนของโลกมีเวลาทั้งสิ้นครับผม โอ้โหเขตเวลาของโลก เรียบร้อยครับสนใจก็แวะมาดูกันได้ครับที่ท้องฟ้าจำลอง เนี่ยอังกฤษ ลอนดอนประเทศอังกฤษ กับประเทศไทย ส่ง time zone ต่างกันนะ เพราะว่าทำให้ ไทยกับมาเลใช่ไหม เออมาเลเร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมงนะ สังเกตไหมเนี่ยเพราะ time zone มันต่างกันนี่ไง เพราะมาเลอยู่ time zone เดียวกับบรูไนฟิลิปปินส์แต่ของไทยจะอยู่ time zone เดียวกับกัมพูชาเวียดนามแล้วก็ลาว เออเออนี่แหละทำให้มาเลเซียเวลาเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนี่ไงครับเนี่ยขายขายข้อสงสัยใช่ไหมนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วยังมีตรงอื่นด้วยนะเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เวลายุโรปจะไล่เลี่ยกัน ใช่ทางฝั่งของโปรตุเกสจะจะช้าสุดเลยนะ เออแล้วสเปนจะเทียบเท่ากับทางฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลี อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย บอลลีกยุโรปเลยเตะเวลานี้ไง ใช่ใช่โอเคนะครับหายข้อสงสัยแล้วนะ อย่าลืมอยากมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาที่ท้องฟ้าจำลองครับ